เหมือนเดิมครับ Vivo ครับตัวนี้ Y914 แกะเหมือนเดิมครับ อย่าลืมเอาถาดซิมออกด้วยนะครับ ทุกครั้งเลย ก็ไล่แกะทุกมุมแล้วก็เปิดมาแบบนี้ครับ ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แกะได้เลยครับตัวนี้ เราก็จะถอดที่ครอบตัวแบตนะครับ เก็บมาให้ดีครับ ก็จะประมาณ สังเกตดูนะครับผม ไปลักษณะไหนก็หมุนตามที่มีนะครับ ก็ครับ ตัวนี้ยาวนะครับ ครอบทั้งแบตแล้วก็ตัวสายแพหน้าจอนะครับ ระวังด้วยนะครับ แกะทุกครั้ง เดี๋ยวเหล็กมันจะไปทำปฏิกิริยากับเซ็นเซอร์ หรือว่าพวกทองแดงพวกนี้ทำให้เครื่องมันช็อตได้นะครับ แกะเลยครับผม ตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้ว โอเค ง่ายหน่อย ตัวนี้มันงอนะครับผม แล้วก็ดัดคืนรูปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ